การประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนแคนาดาครั้งที่ 18 ผ่านระบบการประชุมทางไกลครั้งนี้ นับเป็นโอกาสที่ดีที่จะแสดงถึงความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างอาเซียนกับแคนาดา ในฐานะประเทศคู่เจรจาในการส่งเสริมเสถียรภาพความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาค โดยเฉพาะในช่วงที่ทุกประเทศกำลังเผชิญความท้าทายต่างๆ โดยนายธานีแสงรัตน์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า ในเวทีอาเซียนแคนาดา ได้มีการหารือในประเด็นหลัก คือความร่วมมือในการฟื้นฟูจากโรคโควิด-19 ซึ่งแคนาดาจะสนับสนุนเงินจำนวน 3.5 ล้านดอลลาร์แคนาดา หรือประมาณ 92 ล้านบาท ให้แก่กองทุนอาเซียน เพื่อรับมือกับโควิด-19 ให้อาเซียนนำไปบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน และฟื้นฟูหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ยุติลง นอกจากนี้อาเซียนและแคนาดายังเน้นย้ำความร่วมมือในด้านอื่นๆ ทั้งการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ การส่งเสริมความเชื่อมโยงในภูมิภาค การพัฒนาที่ยั่งยืน การศึกษา ความเท่าเทียมระหว่างเพศและสิทธิสตรี และการค้าการลงทุน ซึ่งแคนาดาใช้โอกาสนี้ย้ำความสำคัญของการริเริ่มกระบวนการเจรจา เพื่อจัดทำความตกลงการค้าเสรีอาเซียนแคนาดาโดยเร็ว ปูทางไปสู่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่าย
แคนาดาประกาศจะสนับสนุนเงินจำนวน 3.5 ล้านเหรียญแคนาดานะครับ ก็คือประมาณ 92 ล้านบาท ให้แก่กองทุนอาเซียนเพื่อรับมือกับโควิด -19 แคนาดาเองก็ได้ใช้โอกาสนี้ย้ำความสำคัญของการเริ่มกระบวนการเจรจาเพื่อจัดทำความตกลงเขตการค้าเสรี
ขณะที่บทบาทของไทยในการประชุมครั้งนี้ ไทยได้เสนอแนวทางความร่วมมือในการพัฒนาขีดความสามารถด้านดิจิทัลของผู้ประกอบการไมโคร SME โดยใช้กลไกของโครงการ Canada OECD Project for ASEAN SME การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยเสนอโมเดล BCG เป็นแนวทางการดำเนินงาน และศูนย์อาเซียน เพื่อการศึกษาและการหารือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อเป็นเวทีขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกัน รวมถึงการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ โดยเน้นเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการสตรี และความร่วมมือเพื่อสนับสนุนวาระสตรี สันติภาพ และความมั่นคง อย่างไรก็ตามปัจจุบันแคนาดาให้ความสำคัญกับการลงทุนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเทคโนโลยี ซึ่งน่าจะเป็นโอกาสในการดึงดูดการลงทุนในภาคอุตสาหกรรม อาทิ AI บริการและเทคโนโลยีด้านการเงิน ประกันภัย และที่น่าสนใจมากคือ Healthcare น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการเชื่อมโยงการบริการสุขภาพ เพราะชาวแคนาดามีรายได้สูง และอยากเดินทางมาประเทศไทย นอกจากนี้อาเซียนและแคนาดายังย้ำความสำคัญของการส่งเสริมระเบียบระหว่างประเทศ ที่ตั้งอยู่บนกฎกติกาและการสนับสนุนความเป็นแกนกลางของอาเซียน ตลอดจนการส่งเสริมความร่วมมือที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน ภายใต้มุมมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิก เพื่อให้เกิดบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนาที่เข้มแข็งและยั่งยืน ซึ่งจะส่งผลดีให้กับภูมิภาคและประชาชน ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์เรียบเรียง ผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ